ขอพร จากพระประธานหลวงพ่อพุทธรังสี หรือพระพุทธรูปด้านหน้า นะ ว่า หรือว่าจะเป็นฆราวาสหรือคฤหัสถ์ต่างๆเปรียบเหมือนว่า แม้ว่าเราจะเป็นคฤหัสถ์หรือฆราวาส เป็นปุถุชนคนธรรมดา เราดำเนินวิถีชีวิตในแต่ ไม่ว่าตั้งแต่โสดาสกทาคานาหัตหรือว่าปุถุชนธรรมดาก็ดี ก็ขอเรียนเชิญได้พร หรือจะเป็นปางในด้านของ สมเด็จโต นะหรือว่าจะเป็นซึ่งองค์ประธานอยู่ด้านใน เราก็มาตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตตั้งใจ น้อมนำจิตใจก่อนที่จะได้ปิดทอง ในแต่ละหลังจากนั้นในอุโบสถก็จะมีกองบุญเกี่ยวกับ การปิดทองนะครับสมเด็จโต การปิดทองรอยพระพุทธบาท ซึ่งรอยพระพุทธบาทนั้นถือว่าเมื่อเราได้ปิดแล้ว เราจะย่างก้าวไปที่ไหนก็ตาม เราจะมาขอบวช ในพระพุทธศาสนา อาจจะเป็นสะดวกในการวันอังคาร วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ หรือวันเสาร์ก็ดี ประจำมงคลของเราอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราได้มีโอกาสก็อย่าปล่อยโอกาสให้ผ่านไปว่าจะได้ไปปิดไปไหน เพื่อที่จะเป็น สิ่งที่ทำให้ อายุดวงชะตาความเป็นอยู่สาขา
นี่
ท่านตั้งจิตตั้งใจ
ทำบูชาด้านหน้า
ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลก็ขอเรียนเชิญได้
บูชาด้านหน้าวิหารเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพระรังสีเตจวันโต
ว่าท่านใดจะ พระ พระเสาหอนาค ที่รับจากไป ดังนั้น
ธรรมบูชามหาโพภควะโหเทียน ถ้าใครว่าเป็นภาษาบาลีไม่ได้ก็ ใช้คำอธิษฐานโยม
ผ่านไปกับแดนเซอร์สาวสวยนะคะช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศเสียงเพลงนะคะสนุกสนาน
จะนาน
เอาลุกมาลุกขึ้นจ้าลุกจากเด้อพี่น้องเด้อ
ก็จะได้ยุติเสียงนะตรงนี้ หรือจะไปรบกวนโสตประสาทแฟนๆ
อาด้านหน้ายังวัดเลย
ใน
ยาวไปยาวไปจ้า
จะนำร่างของผู้ล่วงลับจากไป นะบางคนบางท่านนี่ใส่ลงเลยก็มี นะเพราะว่าอาจจะอุบัติเหตุเพศภัยใน ก็จะทำให้เราเป็นที่รัก ของบุคคลอื่น จะเป็นที่รักของเทพเทวดา นะเพราะว่าเราทำคุณงามความดีหรือว่าเราเดินทางมีความเจริญรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป เรียกว่าสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัยศพก็ดี ในการเป็นเจ้าภาพ ผ้าห่อศพก็ดี ว่าชีวิตเราที่จะละจากโลกนี้ไปนั้น ว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นเพื่อเป็นการทำบุญกุศลช่วยเหลือสังคม
ให้รอดพ้นจากความตาย ชีวิตของเราก็จะยืนยาว ของจากลงน้อง เรียนเชิญนะเรียนเชิญได้ถ้าใครรู้เลยนะสิบบาทสิบห้าบาทบ้าง แจกจ่ายทางนู้นบ้าง
ภาพ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ซึ่งเรียกว่าศาลาปฏิบัติธรรมยังขาดในเรื่องของกระเบื้อง
เออเอาให้มันเลย อ้าวสาธุสาธุนะ
มุงหลังคา เป็นที่มุงที่บังนะครับพี่น้องท่านใด
เฮงเฮงรวยรวยโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับ
มีความประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพก็เริ่มเป็นสองแผ่น
โชคดีรับทรัพย์ตลอดปีตลอดไปท่านใดมาให้อาหารสัตว์ใหญ่
ตอนนี้ยังขาดเจ้าภาพอยู่ไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคา
ที่จะร่วมลงชื่อ เข้าโครงการปลดปล่อยเขา
นะกระเบื้องมุงหลังคาปฏิบัติกรรมฐานนั้น
นะคืนสู่ท้องไร่กัน โอ้ร่วมด้วยช่วยวัด
ย่อมที่จะได้ขจัด
นะ
หรือ
ช่วยกันปลดปล่อยเห็นไหม
เรื่องกิเลสโลภะโทสะโมหะต่างๆให้สภาวะจิตใจได้ดีขึ้น
พอเห็นไม่ได้เลยเออมาในตัวใหญ่เยอะ นะ เอาให้ตัว
เรียกว่าเป็น
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเต็มพิกัดแน่นอน
แต่ก็ยังขาดเจ้าภาพ นะครับยังขาดเจ้าภาพ
อ้าวเชิญนะเรียนเชิญทุกคนทุกท่าน
ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพ
วันนี้ เปิดงานแล้วทางการผอเขตหนองแขมมาเปิดงานปักลูกนี้ปล่อยลูกโป่งไปแล้ว ถ้าใครเก็บลูกโป่งมาก็ให้หนึ่งหมื่นบาทนะ หนูคุณน้องอาเสียอาซอพี่ผู้ชายนายผู้หญิง นะขออาหารญาติคนละกองนะคนละแก้ว เดี๋ยวนะที่ ที่ผู้ชายนายผู้หญิง ผู้เป็นคนทอง โครงการของทางวัด ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอะไรที่ไหนนะ ปล่อยงัวปล่อยกระบือปล่อยงัวปล่อยที่ชุด ที่ชุดน้อยน้อย ร่วมด้วยช่วยกันจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร แต่แวะเห็นชื่อเสียตามไป ด้วยกัน
ท่านบริจาคคุณอาจารย์ ปิดทองได้อยู่มีสุขเลยได้ปิดตาทำให้ได้ปิดทองได้บุญของทุกคน เงินบาททำได้เงินแบงค์ทำได้ ปิดทองใช้ใช้ฝากด้านบนเลยนะที่สามทองใช้
หยิบมาเลยลูกเออวางบนโต๊ะหยิบมาเลยแจกก็ได้หยิบมาเลยลูกหยิบมา หยิบมาแจกแจกให้ทุกตัวนะอย่าลำเอียงเด้ออย่าลำเอียงลูก แจกให้ทุกตัว เอาจะได้รวมสมบูรณ์เอาหลานสาวมานี่มาตัวใหญ่นี่ลูก เออมาตัวใหญ่ตัวใหญ่มันไม่ค่อยได้ยิน ไม่ต้องกลัวลูก และครอบครัวก็ได้ อาเจอนะเอามา เราวันนี้เยื่องย่างกันมาแล้ว จะมากจะน้อย
วางวี ได้ร่วมบุญหลายๆอย่าง คิดเงินขอให้เงินมากอง คิดทองก็ขอให้ทองมาเกย พิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อย ท่านใดอยากจะฝากชื่อฝากนามสกุลไว้ก็ขอเรียนเชิญขอเชิญเชิญ ทำบุญสร้างบุญทำได้ตามกำลังทรัพย์ตามศรัทธาหรือท่านใดอยากจะฝากชื่อฝากนามสกุล นะครับ ตามวาระตามโอกาสนะครับนะก็ขอเรียนเชิญ พระบรมสารีริกธาตุ ก็ขอเชิญนะครับนะท่านที่มาใหม่ๆยินดีต้อนรับ
กราบขอพร คุณพระช่วย มาเจอสาวเสริมสวย ผู้งามโกยิ้มมา ใส่ หานแม่แฟนงามใส แนมยามใหญ่ โก ยืนโชร่างสง่างาม